สวัสดีครับ ผมนายอนุดงสวัสดิ์เรียนอยู่ชั้น ปีปวสหนึ่งแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์เครื่องยนต์ รุ่น ลอน เอ็กซ์ สี่ สาม หนึ่ง วี ครับ รุ่นรถ มิซู ดี ไอ ดี สองพันห้า ซี ซี ครับ ในสถานการณ์นี้นะครับ ผมจะทำการถอดปลั๊กเซ็นเซอร์ท้ายรางออกนะครับ เพื่อจำลองสถานการณ์ครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำปลั๊กสแกนของเครื่องมาเสียบเข้าปลั๊ก โอ บี ดี ทู ของเครื่องยนต์นะครับทำการเปิด on เปิดเครื่องสแกนนะครับ เข้าโปรแกรมสแกน เลือกรุ่นรถนะครับ มิตซูบิชิ กดโอเคครับ เลือกปีรถครับ เลือกรุ่นครับ เลือกฟังก์ชันที่เราจะสแกนครับ สแกนเครื่องยนต์ ครับ เครื่องตัวนี้ขึ้นโค้ด พี ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม ครับ เซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง อินพุตสูงครับ ครับ ทำการเสียบปลั๊กครับ ทำการเคลียร์โค้ดนะครับ สังเกตนะครับ ไฟที่หน้าปัดของเครื่องยนต์จะหายแล้วนะครับ ทำการปิดสวิตช์ครับ ครับ ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ